นี่คือ Tolifo Palm light ไฟถือพกพาทรงวินเทจ ดีไซน์อย่างหล่อที่มาพร้อมฟีเจอร์สุดล้ำ มาดูในส่วนของดีไซน์ไฟนะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความเป็นวินเทจโดยเฉพาะเลย ตัว body เป็นพลาสติกสีเทานะครับ หุ้มด้วยหนังเทียมนะครับ ปั๊มด้วยโลโก้ทั้งสองฝั่ง ตัวโคม reflector นะครับ เป็นโลหะพ่นสีนะครับ ด้านหน้าตัวไฟนะครับ มีกระจกป้องกัน ส่วนด้านหลังนะครับ จะมีจอแสดงผลและปุ่มปรับตามการใช้งาน ในชุดสินค้าจะมาเป็นกระเป๋าเคสนะครับ กระเป๋าผ้านะครับ เจอคู่มือครับ ตัวไฟ สาย Type C ครับ โคม reflector ครับ ตัวกระจายแสงครับ ด้ามจับครับ โดยตัวไฟจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ แบ่งเป็นรุ่น 60 วัตต์และ 100 วัตต์ที่ขนาดแตกต่างกัน และแบ่งแยกออกมาเป็นรุ่น RGB และ Bicolor ครับ ที่หน้าหลอดแตกต่างกัน ในรุ่น Bicolor นะครับ จะเน้นให้แสงที่ปรับโทนขาวเหลืองตั้งแต่ค่าเคลวิน 2,700 เคลวิน ถึง 6,500 เคลวิน และในรุ่น RGB จะเน้นให้แสงสีต่างๆ ได้ถึง 360 เฉดสี และสามารถให้แสงสีขาวเหลืองแบบ Bicolor ได้ แต่ค่าความสว่างจะน้อยกว่ารุ่นที่เป็น Bicolor นอกจากนี้ตัวไฟยังสามารถใช้งานได้ประมาณ 66 นาทีต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และมีฟังก์ชัน Max ที่จะสามารถช่วยเพิ่มความสว่างสูงสุดจาก 100% เป็น 110% นะครับ อันนี้คือ 100% นะครับ กดฟังก์ชัน Max จะสว่างเพิ่มขึ้นมาเป็น 110% ครับ แต่ต้องแลกกับการใช้พลังงานที่เหลือเพียง 45 นาทีต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตัวไฟรองรับ Type C PD 3.0 Fast Charge ได้สูงสุด 30 วัตต์นะครับ เราสามารถต่อ Power Bank ที่จ่ายไฟ 30 วัตต์ เปิดไฟใช้งานและชาร์จไฟไปพร้อมด้วยกันได้ นอกจากนี้ตัวไฟ Tolifo เนี่ยยังมีอุปกรณ์เสริมให้เล่น เช่น Softbox Mini 30 เซน อะแดปเตอร์แปลงเมาส์ Bowens เพื่อใช้กับ softbox Bowens Mount ทั่วไป ขาตั้งไฟน้ำหนักเบาสูง 2 เมตร 10 เซน และอะแดปเตอร์ต่อไฟตรง ให้เลือกใช้เป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ครับ ตอนนี้ผมก็ลองจัดไฟคร่าวๆให้ดูนะครับ 4 ตำแหน่งโดยใช้ Tolifo นะครับ ทั้ง 4 ตัวเลย ตัวแรกนะครับ Key Light ผมใช้เป็นรุ่น PL100B นะครับ ต่ออะแดปเตอร์แปลงใส่ softbox ขนาด 60 เซนเป็น softbox แบบเมาส์ Bowens นะครับ ตัวที่ 2 ครับ Fill Light ครับ ผมใช้เป็น PL60B นะครับ ต่อ mini softbox 30 เซนนะครับ ของ Tolifo นะครับ ส่วนตัวที่3เนี่ย Rim Light นะครับ ผมใช้เป็นรุ่น 60 RGB นะครับ ใส่โคม reflector เอานะครับ เปิดย้อนกลับเข้ามานะครับที่ผม แล้วก็ที่ 4 ครับ Background Light ผมใช้เป็น PL 100 RGB นะครับ เปิดส่องไปที่กำแพงครับ ทุกอย่างผมจะควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟทุกตัวก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นสภาพแสงของห้องณตอนนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ นี่คือสภาพแสงของห้องนะครับ ผมปิดไฟมืดหมดตอนนี้มีแค่แสงจาก iPad เท่านั้น Key light นะครับ นี่ครับ 1 ดวงตรงนี้ Fill light ครับ ครับ เป็นตัวนี้ครับ มาเป็น rim light ครับ แล้วก็ background light ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการปรับตั้งค่าภายในนะครับ อย่างเช่นตัว key light นะครับเนี่ยผมสามารถปรับโทนได้นะครับ สมมติผมจะเอาเป็นเหลืองสุด แสงก็จะออกเหลืองๆนะครับ แบบนี้เลย ผมว่าใช้ที่ 5,500 นะครับ โอเค เพิ่มลดความสว่างได้ครับ เรามาดูที่ตัว rim light นะครับ เป็น PL60 RGB นะครับ ตัวนี้ด้านหลัง อันนี้ผมใช้เป็นโทนเหลืองอยู่นะครับ จริงๆตัวนี้ปรับเป็น RGB ได้ อันนี้ rim light สีฟ้านะครับ เดี๋ยวผมลองเป็น rim light สีแดง เป็นฟ้าแล้วกันครับ กลับมาที่ Background Light ครับ Background Light ตอนนี้ผมเลือกเป็นสีแดงอยู่นะครับ เป็นสีชมพู สามารถเพิ่มลดความสว่างได้ครับ หรือเพิ่มความเข้มของสีก็ได้นะครับ อันนี้ลดความเข้มของสีนะครับ เพิ่มความเข้มของสี ตัวไฟนะครับยังมีเอฟเฟกต์ให้เล่นนะครับ อีกหลายแบบเลย อย่างรุ่น Bright Color ครับเขาจะมีเอฟเฟกต์ให้เล่น 12 แบบนะครับ จะมีปรับเรื่อง speed ความเร็วของเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ความสว่างของเอฟเฟกต์ SOS อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับ แต่ในรุ่นของ RGB จะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกทั้งหมด 20 แบบนะครับ เดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อน โอเค มาดูในส่วนของ RGB ครับ RGB จะมีเอฟเฟกต์ให้เลือก 20 แบบนะครับ หรือ สามารถปรับ speed แล้วก็ ความสว่างแสงได้เหมือนกันครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ มันค่อนข้างเยอะหลายแบบ
ขั้นตอนการจัดไฟสินค้าครับ ตัวแรกนะครับ ผมใช้เป็น PL100B นะครับ ต่อกับ Softbox Mini Tolifo 30 เซนนะครับ เปิด ก็ผมวาง backlight 2ตัวครับ นี่ ตัวแรกครับ เป็น100 RGB นะครับ เปิดโทนเหลือง ส่วนตัวที่2ครับ เป็น 60 RGB เหมือนกัน เปิดโทนเหลืองครับ ภาพที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้ครับ
ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ